สวัสดีทักทายเนาะค่ะ เอื้อยอ้ายสู่คู่สู่คนทักทายจากชนบทอเมริการัฐเวสต์เวอร์จิเนียค่ะ มื้อนี้น้องพิมมี่สิพาพี่น้องนะคะ เข้าป่าไปเก็บผลไม้ป่าที่เกิดขึ้นมาเองตามฤดูกาลเนาะจ้า อยากให้พี่น้องเฮาเห็นนะคะว่าชนบทอเมริกานะคะกะมีบรรยากาศที่บ่ได้แตกต่างจากอีสานบ้านเฮาปานใดดอกจ้า ไปค่ะ มื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆนำกันเลยจ้า
ป่าหม่องนี้นะคะอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านของพิมพ์เองค่ะ ซึ่งนะคะก็เป็นสวนสาธารณะที่มีผู้คนนะคะมาปั่นจักรยาน หรือว่ามาย่างออกกำลังกายให้เห็นเป็นประจำอยู่จ้า ซึ่งผู้คนก็พลุกพล่านอยู่ตลอดเวลา แม่น้ำหม่องนี้นะคะก็เป็นแม่น้ำที่น้องพิมมี่นะคะมานั่งพักผ่อนนะคะ มานั่งเล่นนะคะ กับพี่คนไทยปาร์ตี้ปิ้งย่างตำบักหุ่งไปซั้นละจ้านะคะ ริมน้ำนะคะเป็นประจำจ้า ซึ่งก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะที่น้องพิมมี่ได้อาศัยอยู่ในชนบทอเมริกานะคะ ที่ได้อยู่กับแม่น้ำภูเขาป่าไม้แบบนี้ละจ้าโชคดีหลายๆจ้า
ด้านหลังของน้องพิมมี่นะคะก็สิเป็นป่าหมากพอพอทั้งเบิดเลยค่ะ เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะคะ เขาสิมักอยู่ใกล้ๆแม่น้ำในลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์สิพาไปเบิ่งนะคะ หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หอมค่ะ ผิวด้านนอกเขาสิคือบักม่วงเห็นบ่คะ แต่ด้านในนะคะสิคล้ายๆกับน้อยหน่าเดี๋ยวน้องพิมมี่นะคะ สิแกะให้เบิ่งจ้ะ ใกล้แม่น้ำเลยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นี่ค่ะ ลักษณะใบของเขาเนาะจ้า สำหรับลูกใดที่ยังบ่สุก เฮาก็สามารถเอาไปบ่มได้เด้อค่ะ รู้สึกว่าย่างเข้ามาในป่าหม่องนี้นะคะ กลิ่นหอมของเขาสิอบอวลเลยจ้ะ อยู่กับธรรมชาติพี่น้อง ใกล้แม่น้ำ ใกล้ป่านะคะ แต่ว่าบ่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเด้อค่ะ ย่างมาเรื่อยๆนะคะ ข้างบนก็สิเป็นหม่องคนปั่นจักรยานจ้ะ เดี๋ยวน้องพิมพ์ส่องให้เบิ่ง พ้ออีกแล้วค่ะ ไหนบีบเบิ่ง อุ้ย สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ พวงนี้สุกแล้วนะคะ แบบนี้เลยจ้ะ
วิธีการกินเนาะค่ะ น้องพิมมี่กะสิตักเอาแต่เนื้อเขาลักษณะแบบนี้นะคะ เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำปั่นก็ได้ค่ะ หรือว่ากินสดๆเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตักเอาแต่เนื้อนะคะ ส่วนเมล็ดของเขาก็สิเป็นลักษณะแนวนี้ หวานค่ะ หอมนำนะคะ นี่ค่ะ กินได้แน่นอนจ้า